สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่เจ็ดมกราคมนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่คีสูสีนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้จะเป็นในด้านของฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับของประเทศอังกฤษนะครับเป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายนัดแรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางนะครับเจ้าบ้านก็คือทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมรับมือกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ครับสองช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองที่เวทีมวยรังสิตนะครับและช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมกับไปด้านของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดได้นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นนะครับมีมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันมีข้อมูลดีๆให้กับในด้านของเรื่องมวยตู้เรื่องมวยไทยรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศก็มีและที่สำคัญเป็นไฮไลท์และเป็น จุดเด่นนะครับของกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นก็คือลายเสียงมวยลายเสียงมวยมีให้ฟังกันทุกวันฟังให้เบื่อฟังให้จุใจไปเลยครับกับไปด้านของลายเสียงมวยนะครับสนอกสนใจมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันอังคารที่เจ็ดมกราคมนะครับในด้านของวันนี้นะครับมวยจะชกกันที่เวทีมวยรังสิตเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองคู่แรกครับวันนี้นะครับเด่นเพชรนะครับดาบทิศบางรักเจอกับทางเจ้าเพิงพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ภูหลวงมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับเด่นเพชรนี่ลดไป ศูนย์จุดห้า ส่วนทางเจ้าเพิงพยัคฆ์นี่มาขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง มาไม่เต็มเวทนะครับมวยคู่นี้เด่นเพชรนะครับเป็นมวยเพศอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงต้นรุ่นนับรุ่นตกได้ทุกวินาทีส่วนทางเจ้าครับเพลิงพยัคฆ์นะครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงดีแต่ว่าสภาพการเก็บตัวการฟิตซ้อมดูว่าเป็นรองนะครับเพราะมาแทนด้วยและมาขาดด้วยมวยคู่ที่หนึ่งครับคู่นี้นะครับผมชอบทางเจ้าเด่นเพชรกันไปด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมชอบทางเด่นเพชรนะครับคู่ที่สองณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่เจอทางยอดเสกสรรสิทธิ์ดรชาญชัยมวยคู่นี้เจอกันพิกัดนะครับหนึ่ง ร้อยสิบเก้า ปอนด์ครับทางเจ้านะครับณรงค์ฤทธิ์นี่ก็มาขาดไป ศูนย์จุดสอง ครับส่วนทางเจ้าครับยอดเสกสรรนี่มาลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับทางเจ้านรงค์ฤทธิ์นะครับเป็นมวยประเภทก็ฝีมือมวยครบเครื่องดักเตะดักถีบดีส่วนทางยอดเสกสรรนี่เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับกดลงมายัดกดลงมาแทงแทงลึกแทงเจ็บมวยคู่นี้ครับผมชอบมวยรองก็คือทางเจ้ายอดเสกสรรนะชอบยอดเสกสรรนะครับและคู่ที่สามครับวันนี้นะครับดวงสมพงษ์กับ เอ็ม จี ไฟว์ ทอยมวยไทยยิมเจอกับทางเจ้าอินซีเหล็กนะครับเพชรแสงทองมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับทางดวงสมพงษ์นี้มาเท่าพิกัดทางอินซีเหล็กนี่มาลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับต่อน้ำหนักให้การดวงสมพงษ์ต่อหนึ่งปอนด์ให้ทางอินซีเหล็กนะครับในด้านของมวยคู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีราคาเลทเปิดทางดวงสมพงษ์ต่อห้าสี่ครับดวงสมพงษ์ก็เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีส่วนทางเจ้าอินซีเหล็กก็เป็นมวยอาวุธหนักเนี่ยรุนแรงรุ่นนับรุ่นนอกนะครับมวยคู่นี้ครับผมชอบทางในด้านของต้นๆครับลูกหนักลูกแรงทางเจ้าอินซีเหล็กนะครับและคู่ที่สี่นะครับนิโรธจิตอาสาบางแก้วเจอทางมวยฟอร์มสดน้ำตาลเดือดเกียรติฉัตรชัยครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยนะครับยี่สิบสองปอนด์นิโรธลดไป ศูนย์จุดสาม ครับส่วนทางเจ้าน้ำตาลเดือดลดไป หนึ่งจุดห้า ครับทางนิโรธเนี่ยเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กเข่าในเหนียวแน่นดีวันนี้เจอทางน้ำตาลเดือดน้ำตาลเดือดเป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดครับวันนี้มีลูกกันลูกขวางได้ดีและที่สำคัญได้ใหญ่ได้ลอยด้วยมีสิทธิ์กับพลิกชนะมวยรุ่นพี่ได้ผมชอบทางน้ำตาลเดือดนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับวันนี้นะครับแก่นปักเล็กนะครับเจอกับทางเจ้าเก่งศักดิ์ในมวยคู่นี้ผมชอบทางแก่งปักเล็กนะครับคู่ที่ห้าคู่ที่หกกับน้ำตาลทองนะครับเจอกับทางเจ้านะครับแบล็กกันนะครับผมชอบทางน้ำตาลทองนะครับแล้วคู่ต่อมาครับน้ำพุนะครับกอบหทัยราชเจอกับทางเพลิงเอราวัณมวยคู่นี้ผมชอบทางน้ำพุนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอทางสะเดาทองไว้สี่มุมเมืองผมชอบทางสะเดาทองนะครับอ่ะวันนี้ก็ครบถ้วนในด้านของมวยวันนี้ทั้งแปดคู่นะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับอาร์เซนอลกับทางนิวคาสเซิลอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับช่วงแรกจบลงไปตรงนี้ช่วงที่สองเจอกันใหม่นั่นกลับเป็นเรื่องของฟุตบอลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ